ใหญ่มา
สวัสดีค่ะ
ลายใหญ่ลายใหญ่
รอได้ค่ะ
มี
วันนี้มีอะไรเนาะ
เอามาทางไหน
ทางไหนทาง
ทางไหนทางไหนอ่ะทางนี้ให้กล้องทางนี้เอากล้องไปคำใส่มาทางนี้นี่ทางไหน
เอาทางนี้ถูกแล้ว
เห็นเห็นไหมเออ
ทางนี้เหรอ ทางนี้แน่ทางนี้แน่
เอาทางนี้
มาทางนี้
อ่าดูให้หน่อย
หันหันหัน
ใจดีนิว
หันดู
อ่าโอเค
อันนี้ คุณพี่วารีใช่ไหม
วาลีโนเซน
เหมาเสื้อผ้าป้าคำใสให้แจกยูทูบเบอร์นะทุกคนนี่ อ่างบหนึ่งหมื่นบาทนะก็แล้วแต่ป้าคำใสจะจัดก็แล้วกันอ๋อมีรายชื่อมาแล้วอ่า
มีรายชื่อมาแล้ว จะมีรายชื่อมาตามนั้นค่ะ
ตอนนี้หนึ่งหมื่นบาทนะ
ก็ได้แล้วนะคะ
โอ้
คุณวาลี
ทำมาแล้ว
ก็ของก็มาใหม่ คือของป้าแตนสี่ตัวของลุงพลสี่ตัว
อ๋อป้าก็ได้ด้วย
จ้าได้เลือกใหม่เลยเพราะว่า
แต่จะได้ใส่ไซส์
หนึ่งหมื่นบาทได้กี่
ยังไม่ได้
ไซส์เดียวหรือเปล่าวะเนี่ย
ตัวคะ
อ่าก็สามสิบตัว
อันนี้เตรียมตังทอนมาให้ป้าด้วย
สามสิบตัว
จ้ะ
สามสิบสามตัว
อันนี้สามสิบสามตัวเหรอ
อ่า สามสิบตัว
ตัวละเท่าไหร่คะ
ตัวละสามร้อยค่ะ
อืม
เออรวมดูซิจะแจกจนครบ
อย่าบอกนะว่าออกสามศูนย์น่ะ
สามสิบสามตัว
สามสิบสามตัวตัวละสามร้อย
แล้วคนรับทั้งหมดกี่คนคะ
เออ
สามสามศูนย์
เออสาม
ไปเรื่อย
สามสิบสามตัวเนาะ
ตามนั้น
ป้าคำไหนแจกอีกเจ็ดตัว
ก็มีรายชื่อบางคนน่ะ ได้ บ้านกกอกก็ได้หมดนะ บ้านกกอกในแม่ออฟก็ได้ตามที่เขาระบุมาเลยจ้ะ
อ๋อ เขาระบุมาโอเคโอเค
ผมได้ไหมเนี่ย
ก็
ยังไม่เห็นอนุวัตนะคะ อ่านแล้วยังไม่เห็น
เอาละเอาละ
ยังมี
อ้าวก็บอกได้ทุกคนก็ต้องมีหมด
ก็ คนที่ได้ก็คือป้าป้าคำใสนี่แหละเริ่มมาขายของดี
นั่นแหละ
สามสิบสาม
ช่วงเนี้ย
จ้ะก็สาธุ
ตัวจะไม่จะไม่มีชื่อพี่นวัดสามสิบสามตัวน่ะ
สามสิบสามตัวมันต้องมี มันต้องมี
เออ นั่นแหละเดี๋ยว
อ่า
เพราะว่าเราอยู่กันแค่นี้เอง
ดูก่อนนะ
เออแค่
ปะคำ
คะ
นี้เอง
สาย
เออ
แม่คำสาย
ไม่เป็นไรแซวเล่นแซวเล่น
จ้า
สามสิบสาม
จะมีจะมี
เฉยๆเออ
ตัวจะไม่ถึงพี่นวัดเป็นไปไม่ได้
มันไม่ถึงตรงไหนรู้ไหมหุ่นไง
บางคนน่ะสี่ไม่ใช่
ใส่ไม่ได้
บางคนสี่ตัว
บางคนน่ะได้คือลุงนี่ก็สี่ตัวเจ้าก็
โอ
เออ
สี่ตัว
้ไม่ขนาดนั้น
มันมันไม่ใช่ว่า แล้วก็บ้านกกอกก็คนมีสี่ตัวก็เยอะนะคะสองตัวสี่ตัว
ก็เพิ่นระบุมาให้แล้ว อืม
อืม
คนละนะแต่ทุ่งนาเรา
โอเค
เอาแบ่งให้พี่นวัดสองตัวค่อยเอาสองตัวก็พอ
นี้
ไม่เข้าใจเถอะ
จ้า
เดี๋ยวเอาไซส์ให้พี่นวัดไป
เอาโอเค
ก็
นะได้ยินเขาเข้าใจป่ะนี่นะ
สาธุสาธุนะคะ ก็ขอบคุณคุณวาลี
อย่าเพิ่งมา
อย่าเพิ่งขอบคุณ
โน
แทรกได้ไหมทำคลิปอยู่
คุยกับผมก่อน
เอาแล้ว
อ้าว
สี่ตัวของผมนะให้พี่นวัดสองผมเอาแค่สอง
จ้าก็ได้ค่ะไปเลือก
เออโอเคเข้าใจอ่าอ่าไปขอบคุณไป
อืม
ก็ขอบคุณนะคะ คุณวาลีโนเซนเนา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอฝืน
เออ
โอ้
ได้ยังพอฝืนอ่ะ
ย
โน
อะไร
โนเซนเนาเออร์
สรุปแล้วป้าไหนขอบคุณ
อ่า ขอบคุณมากนะคะ คุณวาลี ก็ลุงก็แสอ่าแบบว่า
เออแต่
กวน แสแสอยู่เรื่อย
แต่แล้วกัน
ก็ขอบคุณนะคะ
เจ้าว่าถูกใจข่อยแล้ว
แบบว่าป้าแตนน่ะเขาพูดเขาพูดแล้วก็เสร็จอันนี้ลุงจะแย่อยู่เรื่อย
ลุงยายแซ่
เออ
แสอยู่เรื่อยนะคะ
แย่กับแซนความหมายไม่เหมือนกัน
ก็ขอบคุณนะคะ
หา
ไปแล
ขอ
เรื่อง
้
ให้ครอบครัว
วลงไปแล้ว
ของคุณวาลี โนเซนนาวเออเสเอ่อ
อะไรนะว่าอะไรนะ
เมืองอะไรนะคะ
ออสเตรียเวียนนา
เดี๋ยวว่าใหม่ดิว่าใหม่ดิ
เออสเตียเวียนา
ยาวมาก
ก็แย่อยู่เรื่อยนะคะ ลุงนี่ก็โอ้
เอา
เดี๋ยวมาลืมอีกแล้วอะขอบคุณ
ย
ไม่จบ
ลืม
ค่ะ
ไม่จบ
แล้ว
จะไม่ถึงแปดนาที
อย่านะนี่เห็นไหม
ขอบคุณนะคะ
ใช่ไหมเจ้าก็เลยพูดจะไปซ้ำมาเนี่ย
นี่นี่นี่ ดูดู
นั่นแหละ
โอเค
ตัวอย่างเลยนะเนี่ย
ก็แอดมินน้อยด้วยนะคะ
แล้วทีเนี้ย มันก็มีมันก็มีเหลือแต่ตอนนี้ก็คือสามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสองบาทคราวเนี้ยเพื่อนก็จะให้เป็นทุนการศึกษาอ่าน้องหมิวแล้วก็แอดมินน้อย คนละหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบหกบาท
โอ้โหสุดยอดเลยนะคะ
เตรียมตังค์มาทอนป้า ป้าใส่ให้เรียบร้อยเนี่ย
อ่าป้าแตน
อ๋อแลกไว้แล้ว
ป้าแตนสุดยอดเลยนี่
มามินน้อยมา
แลกไว้แล้ว
ไม่แต่แบ่งให้ค่อยเด้อแบ่งคนละครึ่งเด้อไอ้หมิว
มีมิวก่อนก็ได้มิว เอามา
มิว
ไอ้มินน้อยน่ะ
ทั้งสองคนเลยมา
มิวไปโอ้กำลังว้าวุ่น
เอาตังทอนมาทอนสามร้อยเลยนะ
มีไหมตังทอนอ่ะ
มามาตรงนี้เข้ามาตรงนี้ลูก
มีตังทอนด้วยไม่มีตังทอนไม่ได้นะ
มาเลยมาเลยทั้งคู่เลยนะคะ
มิวมีตังทอนไหม ตังทอน
ฮะ
ข่าวดีข่าวดี
เอาสามเอาสามร้อยมาแลกเนี่ยพันเจ็ดเนี่ย
อ่ามาแล้วมาแล้ว
โอ้ยอย่าให้
เอามามีน้อยมาก่อน
โอ้
มาแล้วโอ้
โอ้ โหท่านางสวยมาก
ย่อด้วยย่อด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยเอารับตังค์ก่อนรับตังค์รับตังค์
เดี๋ยวเดี๋ยว มาเอาตังค์ก่อนมาเอาตังค์ก่อน
เอาตังค์แล้วลูก
มาเร็ว
มาเอาตังค์กับคุณป้าเร็ว
เอา
ๆมาเอาตังค์เนี่ย
เอาตังค์ก่อนแล้วไป เ
เอาตังค์
งบ
ดี๋ยวจะได้ไป
ก่อน
ตังค์ไปซื้อปลาหมึกตั้งหลายตัวแล้วเนี่ย
เซเว่น
เออไปเอาตังค์
มาเร็ว
ไปเซเว่น
เออ
เออ
เลย
มาเอาตังค์ก่อน
เดี๋ยวให้ตาฟื้นพา
อันนี้
เดี๋ยวแม่
ไป
เฮ้ยมีตังค์แล้วเร็วๆเดี๋ยวพาไปเซเว่น
จอยมาก็ไปเซเว่น
หรือว่าจะเอาแบงค์นี้มาแลกกับแบงค์สีเขียวป้า ป้าก็เอาอยู่นะทุจ้าก่อนทุจ้าก่อนเร็วๆทุจ้าก่อน
ป้าไม่เอาหรอก
มีนจ้าก่อนเอา
จ้าก่อน เจ้าสีอะไร
เอาออกเอาออกค่ะก็เทปมา
จะเอาสีอะไร เจ้าสีอะไร
แต่ก็เทปเอาออก
มิน
เอาสีเขียวมาด้วยกันเลยมา
มิน
โอ้ยเอาเอาเอาให้ลุงช่าง
มินเอาตังค์ไปซื้อปลาหมึก
สีเขียว
เลย
เพิ่มแล้ว
เอาตังค์สีเขียว
สีเขียว
สีเขียว
ถ้า
เอาตังค์ไป
สองใบ
นั้นเอาเอาให้เอ่อ
ซื้อปลาหมึกเพิ่ม
อันนี้ค่ะ
ป้าสวนผักเก็บไว้เลย
เอาเปรี้ยวไปเปรี้ยวให้ไม่เปรี้ยวเลยได้ไงขอบคุณค่ะเอานี่เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืมเอาเหรียญดีกว่า
ผมบอกผมบอกให้แม่มันปั๊บมันรีบเอาเลยนะ
อืม
เอาเหรียญให้แม่ โอเคฉลาดมาก
อืม
ไม่ดูใบนะ
นะ
ขอบคุณค่ะยัง
โย
ขอบคุณค่ะก่อนเร็วขอบคุณค่ะ
เอ้ยให้แม่แล้ว
ขอบคุณค่ะทางนี้ดิโอ้ย
เอ อ ขอบคุณกล้องด้วยลูกขอบคุณพี่ก้องด้วย
หอมแก้มด้วยหอมแก้มป้าแตนด้วย
ภายในหนึ่งเสี้ยววินาที
หอมหอมหอมแก้มป้าแตนด้วย
ฮะ ขอบคุณคุณแม่มาลี
แตนด้วยเร็วแก้มก่อนหอมแก้มก่อน
แก้มมาแดนกันเร็ว
ฮะหอมแก้มมาจุ๊บก่อนเร็วจะค่าขนมแล้วมาจุ๊บหน่อยดิ
เดี๋ยวพาไปเซเว่นเร็ว
ขอบคุณคุณแม่วาลีด้วยค่ะที่ให้ที่ให้ทุนการศึกษาหนูนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยใครสื่อปลาหมึกมาตอนนี้เฮ้ย
จัก
แย่มันเลยซื้อมา
บ่รับยอดปลาหมึกนี่ละมื้อนี้นะ
อันนี้ตั้งทอนนะคะทุกคน
หอมแก้มกันเร็วหอมแก้มกัน
อ่ะน้องมิว
นี่หอมแก้มกัน
คนละ
ใจแอดมินกระโดดดีใจ
หอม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 แก้มป้าด้วย
มัน มันกำลังบาดดีเดือดอยู่ มันกำลังบาดดีเดือดอยู่เอามิวนี่ ขอบคุณแม่วาลีนะนะ
ขอบคุณค่าก่อน
แบ่งคนละครึ่ง
นี่ไง
ขอบคุณ
แม่วันนี้ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่าก่อน
ขอให้คุณแม่มีความสุขมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตไม่มีเรื่องร้ายๆนะคะ
หอมป้าแตนก่อนไปหอมป้าแตนก่อน หอมป้าแตนก่อนมาเอา
อ่า
มาให้ลุง เอามานี่เอามานี่
ไปหอมป้าแตนก่อนขอบคุณป้า
หอมแก้มก่อน
แบงค์
ด้วย
น้องหมิวหอมแก้มป้าแตนก่อน
พันเอามานี่
จ้า
เหนียวแบงค์พันเอามานี่
แลกแลก
เอาแล้วลุงช่างรอ
ทำไมมันเหนียวจังเลยวะเนี่ย
ลุงช่างก็รอแกล้งกันหมด
ฮะ ไอ้เปรี้ยวเที่ยงไปอาบน้ำมันนอนได้แล้ว
พอสิบบาทก็พอแล้ว
เอาอย่างนี้เราก็พากันไปเลือกเสื้อเลย
ฮะ
จ้า
เอาไปเรียก
นะ
กำลัง
เสื้อ
มันจะได้ต่อคลิปไง
จะแกะอยู่จ้ะ
เอาไปต่อ
จ้ะมันยังไม่อืม
เราได้
มาค่ะ
ของเข้ามาถึง
มี
นี่
ก็เอามา
ผ้าลายใหม่
ใช่ค่ะ
เลือก
มาด้วยนะฮะ
โอ
เอา
้มีผ้าลายใหม่มา
โอ้ยนี่สีสวยมาใหม่สีสวย
โอ้โห ร้านแม่คำใส
ป๊าด
วันนี้แตกอีกแล
แตกอีกแล้ว
ของก็มาใหม่นะคะ
้ว
เราก็ได้แต่ของใหม่
สั่งมาใหม่เลย
ๆ ของดีๆนะคะ
กระสอบผ้าแตกแล้ว
โอ้โหกระสอบนะ กระสอบ
แบบนี้ดีกว่าจะได้ไปวัดได้
ในใครใส่นี่ก็ได้นะไม่ว่า
จ้า อ่ะแบบนี้เสื้อผู้ชายนะคะนี่
เราไม่สนเสื้อผู้ชายเพราะเราเป็นผู้หญิง
อ่าไม่ใช่เขาเพื่อน
นี่นะคะผ้า
นี่
เสือ
เพื่อน
กางเกง
ประเดิมแล้วนะคะ
จำไว้
นี่กางเกงหมดเลยบอก
กางเกงกางเกงแล้วก็มี
กางเกงหมดเลยใช่ไหม
เลย
โอ้
โอ้นี่
ป้า
ป้าสีนี้สวย
ลายใหม่สวย
นี่สีนี้สวยเลย
สีนี้สวย
อืม
สีนี้สวยค่ะ
ไม่จะจับชุดชุดเสื้อหมดเลย
จ้ะ
อ่ะ
ให้ลองได้คุณป้านะ
เพราะว่าเผื่อใส่ไปนู่นไปนี่
ลองได้
ชุบตัวใดก็เข่าบน
ฉันไม่ลองอะไรมาก ให้กี่ตัวนะ
ให้สี่ตัวเลย
ป้าได้
สี่ตัวเลย
ป้าน่ะ
สี่
เหรอ
โอ้ป้ายกไปทางมัดเลย
ไม่ร้ายใช่ปะ
โอ้ยเลือกอ่าทุกสีค่ะ
สรุปใช่ไหม
เลือกทุกสีนะคะ
วาง
เพราะสีเรียบๆเขามาชอบสีเรียบๆนะ มันจะใส่กับเสื้อได้แบบหลายหลายแบบ
นี่นะพ่อฟื้นนี่อ่านให้หน่อยนี่มันมีกี่ตัวกี่ตัวนี่
ปกติไม่ค่อยชอบสีเท่าไหร่แต่ว่า
โอ้ยค่อยก็อ่านเป็นแท้เนาะ
เอาไว้ก่อน
จ้ะสีนั้นสวย
นะคะ
สวย
เขาชอบสีพื้นนะ
อ่า
อืม
โอ
รายชื่
้
มาเดี๋ยวหนูอ่านให้แม่มา
อ ที่จะอ้าวอ้าวอ่านเลยอ้าวเอา
เอออ่านเลย
อ่ะเดี๋ยวรายชื่อจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
อ่าป้าสวน
พี่บรีนะคะ
จ้า
นาวเออร์โน
หนูเส้นเอาเออ
โนเซนนาวเออร์
เออ
นะคะออสเตรียเวียนนา
จ้า
นะคะหนึ่งลุงช่างสี่ตัวสองป้าสวนผักสี่ตัว
ถ้ามันจะเป็นเสื้อนะ
สามแม่คำใสหนึ่งตัวสี่พ่อฟื้นหนึ่งตัว
บอกกางเกงบอก
ห้าน้องปุ๊หนึ่งตัว
กางเกงจ้ะ เออ นี่เลือกเอาเลยป้า
หกแอนแฟมิลี่หนึ่งตัวเจ็ดน้องฟางสองตัว
นี่ เลือกเลย
อ๋อนี่เป็นขาสั้นเหรอ
แปดน้องนาเดียสองตัวเก้าย่าอาชิหนึ่งตัว
สวยนะแต่มันเป็นขาสั้น
สิบป้าไทยบ้านหนึ่งตัว
มันก็ใส่อยู่แถวนี้ได้ป้า
สิบเอ็ดป้าดาหนึ่งตัวพิราวันหนึ่งตัว
อันนี้นี่ ลายนี้ก็สวยเลยนี่
สิบสามแอดมินหนึ่งแอดมินเปรี้ยวหนึ่งตัว
ขายาวนี่
สิบสี่แอดมินแนนหนึ่ง
มีเสื้อเหรอ
ไม่
ตัว
กางเกง
สิบห้าน้องสาวมนหนึ่งตัวสิบหกแอดชัยหนึ่งตัว
อันนี้ก็กางเกงเด้อ
สิบเจ็ดแอดชิดหนึ่งตัวสิบแปดแอดเสือหนึ่งตัวสิบเก้าบ่าวนุหนึ่งตัวยี่สิบแอดมินแอนกกอกหนึ่งตัวยี่สิบเอ็ดแอดมินอ้อกกอกหนึ่งตัวยี่สิบสองแม่ออฟหนึ่งตัว ถ้าคราวที่แล้วยังไม่ได้มา เอาก็รวมเป็นสองตัวยี่สิบสามพ่อเปาหนึ่งตัว ถ้าคราวที่แล้วไม่ได้มาก็รวมเป็นสองตัวยี่สิบสี่น้องเบ้นกกอกหนึ่งตัวยี่สิบห้าแอดบัตรกกอกหนึ่งตัวยี่สิบหกแม่พีกกอกสองตัว
เออ
ยี่สิบเจ็ดสาวปานกกอกสองตัวยี่สิบแปดน้องพอลลี่กกอกสองหนึ่งตัว
เนี่ยได้แล้ว ไม่คิดว่า
ยี่สิบเก้าช่างตั้มกกอกหนึ่งตัว
ไปแล้วนะสี่ตัว
สี่ตัวสว
นะคะก็ดังรายชื่อต่อไปนี้นะคะ
ยสวยค่ะ
ได้แล้วสี่ตัวนะ
สี่ตัวแล้ว
ไปแล้ว
อ่าเอ่อเอ่อลุงสวอ่าลุงช่าง
ค่ะ
ลุงช่าง
บอกว่าให้เลือกให้
ค่ะ
ลุงช่างเอาเสื้อมาก็ได้
นะคะ ก็ขอบคุณพี่วารีมากนะคะสำหรับคลิปนี้นะ
เอาเสื้อมา ลายให้ลุง
เราก็ดีใจมากๆเลยนะคะ
เดี๋ยวเลือกเสื้อให้ผัวก่อน
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะผู้ใหญ่ใจดีนะพระเอกอีกหนึ่ง
พัทยาค่ะ
มันมันใหญ่ใหญ่
วันนะคะสวัสดีค่ะ
จะได้ใช่ไหมใส่ได้ค่ะ
แม่คำสายอ่าโทรศัพท์ค่ะ
โอเค
ค่ะไปละ
เสื้อให้ลุง
สำหรับคลิปนี้นะ
ลง
ก็
คะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่า
คลิปแล้ว
ก็ง่ายๆให้ลุงให้
นี้นะคะสวัสดีค่ะ